แห่ส่งกำลังใจ ลุกซ์ ชาญวิทย์ เข้าโรงพยาบาล พร้อมน้องเวทมนต์คนเป็นน้าพรั่งพรูความในใจพร้อมพ้อเบาๆนะเหนื่อยจังลูกทำเอาเพื่อนพ้องและแฟนๆที่ติดตามต่างเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้สองน้าหลานกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวหลังจากที่ล่าสุด “ลุกซ์ ชาญวิทย์” น้องชายนกร้องสาว ใบเตยสุธีวัน ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแจ้งอาการป่วยของตัวเองและน้องเวทมนต์หลานสาวสุดที่รักโดยงานนี้ “ลุกซ์ ชาญวิทย์” ก็ได้เผยภาพขณะที่อยู่โรงพยาบาลพร้อมน้องเวทมนต์พร้อมกับพรั่งพรูความในใจเอาไว้ว่าเราสองคนน้าหลานขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะงับป่วยคู่อีกแล้ววอติดกันไปมาอยู่นั่นยังโชคดีที่ของเวทมนต์เชื้อยังไม่ลงปอดเป็นแค่หวัดลงคอยังไม่ถึงขั้น RSV น้องเลยหายไวกลับมารักษาต่อที่บ้านได้ส่วนของน้าก็คือหนักเลยผ่าตัดเรียบร้อยอุตส่าห์รักษาใจไม่ยอมป่วยใจมาอย่างดีดันมาแพ้ป่วยกายซะงั้นขอโทษเพื่อนๆใดๆที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะผ่าตัดนะไม่อยากให้ทุกคนกังวลคิดว่าทุกคนคงมีเรื่องให้หนักใจกันเยอะแล้วและขอบคุณมากๆที่มาเฝ้ามาเยี่ยมกันนะคะในส่วนของหลานเวทมนต์นะขอโทษหนูมากๆเลยนะลูกนะดูแลหนูได้ไม่ดีพอหนูป่วยบ่อยมากนะพยายามมากๆแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วจะไม่ให้หนูไปข้างนอกไม่ให้ไปเล่นก็กลัวว่าหนูจะได้ไม่เรียนรู้โลกกว้างไม่ได้เจอสังคมคิดว่าป้องกันกันดีมากๆแล้วก็ยังไม่ดีพอน้าคงเป็นผู้ปกครองที่ดีให้หนูไม่ได้จริงๆขอโทษนะน้ารู้สึกผิดและทรมานมากๆเวลาที่หนูต้องเข้าโรงพยาบาลคิดถึงพ่อกับแม่หนูมากๆอยากให้ทั้งสองคนได้มาช่วยน้ามาช่วยครอบครัวน้าเหนื่อยจังลูกแต่หนูคงเหนื่อยกว่าน้ามากๆอยากบอกให้รู้ว่าน้าพยายามมากๆแล้วนะลูกนะรักหนูที่สุดขอพรใดๆให้หนูไม่เจ็บไม่ป่วยอีกเลยคนเก่งของน้าแอดเบบี้เวทมอนขอบคุณป้าดุกมากๆที่เป็นทุกอย่างให้เวทมนต์ตอนนี้ถ้าไม่มีป้าดุกครอบครัวเราคงแย่กว่านี้มากป้าดุกของเวทมนต์สุดยอดที่สุดและขอบคุณที่หมอปนดาและพี่ๆพยาบาลรพ.สินแพทย์เสรีรักษ์ทุกๆคนมากๆที่ช่วยดูแลเวทมนต์มาตลอดนะคะขอบคุณจริงๆ